สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันในคลิปของพ่อท่านจันทร์วัดทุ่งเฟื้อนะครับผม รุ่นไตรมาสนะครับ รุ่นไตรมาสโอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูแกะถุงให้ดูครับผม พ่อท่านจันทร์วัดทุ่งเฟื้ออยู่อำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นไตรมาสครับผมออกปี 2521 ครับ มีปล่อยไปแล้ว1เหรียญครับผม เหลือ2เหรียญ สวยสวยทั้ง2เหรียญเลยครับผม ครับ พ่อท่านจันทร์วัดทุ่งเฟื้อนะครับผมรุ่นไตรมาส ตรงเนี้ยจะมีบั้งอยู่ครับผมเนี่ย ที่หูเหรียญ มีเป็นเส้นอยู่ครับผม โอเคเห็นนะครับ แล้วก็เนี่ยจะมีจุดเนื้อเกินอยู่1จุดเนี่ย โอเคครับผมเนี่ย ครับ แล้วก็ดูตัวตัดครับผม นี่ด้านหน้านะครับด้านหน้า พลิกมาควับ ครับ มีเหมือนกันทั้งสองเหรียญครับผมเนี่ยด้านหลัง เหรียญนี้ก็มีนะครับ อยู่ในถุงดูชัดไม่ชัดไม่ชัดนะ ตรงนี้มีนะเกิน โอเค ครับผม พ่อท่านจันทร์วัดทุ่งเฟื้ออำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชรุ่นไตรมาสครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ